พี่น้องจ๋า เกษตรผสมผสาน เลี้ยงผักบุ้งแก้ว อยู่ในบ่อเลี้ยงกบ พี่น้องเห็นกบบ่ เดี๋ยวสิเอากบให้เบิ่งจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้องจ้า เบิ่งใกล้ๆ ป้าแล้วเลี้ยงกบมื้อนี้พามาชมพี่น้อง เห็นบ่จ้า นี่กบ เกษตรผสมผสาน เลี้ยงกบพร้อม อันนี้ นี่แม่หนึ่ง แล้วกะ เลี้ยงผักบุ้งแก้วพร้อม เป็นอาหารพร้อม กบก็เป็นอาหารพี่น้องจ้า บ่ได้มีแต่กบเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปชม อึ่งจ้ะ หวกอึ่งหวกอึ่ง พามาเบิงบ่อ ที่เป็น ลูกอึ่งพี่น้องเห็นบ่นี่ ตอนนี้เพิ่นกำลัง เพิ่งได้อาทิตย์เดียว อึ่งเผาพี่น้องอึ่งเผาหรือว่าอึ่งปากขวด แมนเบิดเด้นี่จ้ะ ที่เห็นดำๆนี่แมนเบิดเลย พี่น้อง ตาสะออนบ่ มื้อนี้พามาชมสวน ผสมผสาน เลี้ยงทั้งกบ เลี้ยงทั้งอึ่งเผา แล้วก็ เราเพาะลูกเอาเองนี่พี่น้องจ้ะเป็นหวกพอดี นี่คือบริเวณที่เราไว้ลูกออดพี่น้องจ้า ลูกออดเป็นลูกออดของอึ่งปากขวดพี่น้องกะอึ่งเผาบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะนี่พอมันไข่แล้วเพิ่นเอาไข่มาใส่นี่มันแตกเป็นโตอ่อน เดี๋ยวสิพาชมบริเวณรอบๆพี่น้องนี่ ของฟาร์มของป้าอ๋อยลุงเดชจ้ะ เพิ่นเลี้ยงหลายแนวตั๊กแตนก็มีพี่น้องไปเบิ่งตั๊กแตน กำลังเอาไข่เลยจ้ะ แต่ก่อนเราเลี้ยงตั๊กแตนหลาย แต่เดี๋ยวนี้เราลดปริมาณลงเพราะว่าเราเปลี่ยนมาเลี้ยงปลาเลี้ยงกบพี่น้อง อยู่ในบ่อนี่มีปลาดุก แล้วก็มีกบพร้อม เราเลี้ยงอยู่ในฟาร์มเดียวกันอยู่ ในบ่อเดียวกัน สร้างจากบ่อธรรมชาติ อิงธรรมชาติ ก็คือเอาผ้าดำมาปู แล้วก็เอาน้ำใส่ เอาผักบุ้งมาลง ผักบุ้งหยังก็ได้พี่น้องผักบุ้งแก้วก็ได้เก็บขายได้เก็บกิน แล้วก็ เอาลูกปลาดุกมาปล่อย ส่วนกบนั่นก็ใหญ่แล้วเริ่มใหญ่แล้วพี่น้องจ้านี่เราเอาอาหารหว่านให้เบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นสิแตกมากินอาหารพี่น้อง เป็นการเลี้ยงที่แบบว่า ใช้พื้นที่แบบประหยัดแล้วก็เลี้ยงได้ทั้งกบทั้งปลาพี่น้อง เบิ่งเพิ่นขึ้นมากินอาหารพี่น้องจ้าตาสะออนค่ะบ่อันนี้ปลาดุกจ้าปลาดุก กบก็สิกินอีกอยู่ทางหนึ่งจ้า อยู่ในกันอยู่นำกันนี่แหละจ้าอยู่ในบ่อเดียวกันนี่ล่ะ
ทางพูดไม่กิน
กำลังกินอาหารพอดีพี่น้อง
ที่ไปพูดทางหลัง
แสดงว่าอยู่นี่น้ำเลิกเนี่ย
ปลามันอยู่นี่เยอะ
กบมันก็กินคือกัน
เอาลงนี่ เอาลงนี่
บัดนี้ได้เปลี่ยนน้ำบ่นี่
เปลี่ยน ก็เปลี่ยนแล้วมันดำ พอใกล้สิพอเปลี่ยนแล้วน้ำอีกมื้อสองมื้อก็ต้องเปลี่ยนน้ำออก